ลงไป
ฝั่งนี้
ฮะ กำลังเข้าสู่ทางลงน้ำตกเอราวัณ สถานที่กางเต็นท์ค่ายเยาวชน
มาวินหันมาหน่อย
บรรยากาศฝนปรอย
แล้วก็ทำไมให้รถมาได้อะ
รถที่เข้ามานี่เขามาพักที่นี่ครับ
อ๋อคนมาพักที่นี่
ตรงนี้จะมี3หลัง หลังนึงมี4ห้อง
คืนละเท่าไหร่ครับ เป็นหลัง
หลังหนึ่งพักได้10ท่าน 4,000 แต่ถ้ามา2ท่าน3ท่าน4ท่านก็ท่านละ400
โอ้ โหน่ามาอยู่งี้น่ามาอยู่กลางคืนเนาะ
ไม่ได้เนาะ
จะเดินไหวไหมเนี่ย
ขึ้นรถเถอะ
ขากลับก็ขึ้นรถเหมือนเดิมไง
นอกจากแบบว่า
อันนี้คือชั้นหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ชั้นสองมีใกล้ไหมฮะ
170 เมตรครับ
170 เมตรโอ้ยใกล้ๆไม่เป็นไร น้ำก็ไม่ลึกนี่พอเล่นได้
ชั้นสองลึกนะ
ครับแล้วสอนลึก ท่วมหัวไหมครับ
ครับ
Just moment please.
ขอบคุณครับพี่ ด้านนี้นะครับชั้นสอง
เดี๋ยวก็จะเอราวัณตามคันหลัง
ถ้าเราอยากดูไปอีกก็ขึ้นไปเอง
ในเล่นตรงนี้ก็ได้โอ้เย็นเย็นนั่นนี่ ฝนตก
เดินไปนู่น
นี่ ห้ามเล่นน้ำก่อนนี่ห้ามเล่น
ฮะ
เสร็จแล้วข้างบน
ข้างล่างห้ามเล่นเหรอ ข้างล่างน้ำลึก
ไม่ลึก
น่าจะใส่อีแปะนะ จะได้ลงน้ำ แต่นี่ใส่รองเท้าผ้าใบอะสิประเด็น ต้องเดินตีนเปล่าว่าย
ถึงแล้วครับน้ำเต็ก น้ำ <laughs> ติ น้ำตกเอราวัณ
น้ำแตะ
ไหนเขาให้เล่นได้ตรงไหน เล่นนู้นดีกว่า เล่นน้ำดีกว่า
ว่ามันก็กล้วยผม
อ่ะจะถึงแล้ว
เย้ เฮ้ย
นี่เล่นได้เด็กๆ
แม่อยากลงแล้วอะ